ครับผมบีทครับ เป็นเจ้าของโรงงานพิณ แล้วก็เจ้าของเพจศูนย์รวมเครื่องดนตรีพื้นเมืองอีสานครับ คือผมจองเป็น Forza ตัว ปี สองพันยี่สิบสอง เอาไว้ครับไม่เป็น สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ก็ดูรีวิวมาหลายรุ่นครับ ก็ชอบรุ่นนี้ชอบมานานแล้วครับ ตั้งแต่เรียนมหาลัยแล้วก็ชอบมานานแล้ว เพิ่งมามีโอกาสที่จะมี อยากซื้อก็เลยคือซื้อปีนี้เลยครับ ก็ผมจองรุ่นตัวท็อปตัวนั้นไว้ ทีนี้พอ พอได้มีมีข่าวว่าได้มีโฉมใหม่ออกมาก็อยากได้โฉมใหม่นะครับ จองประมาณสัปดาห์เดียวประมาณนี้ครับ ได้เร็วมากครับ <laughs> ถูกใจมากครับ เห็นรถคือผมก็ไปรอตั้งแต่รถเอาลง เอาลงจากรถที่มาส่งเลยครับ ไปยืนรอเลย ชอบมากครับ ชอบมาก ก็เห็นตั้งแต่ตอนที่เขาในงานเปิดตัวครับ มีคนทำรีวิวไว้ชอบไฟหน้ามากครับ เห็นตัวจริงแล้วก็ประทับใจมากครับ คันใหญ่กว่าที่คิด ถ้ามีคนสนใจนะผมก็แนะนำให้มาซื้อที่นี่เลยนะครับ บริการดีมากครับ ประทับใจมาก แล้วก็ได้รถเร็ว มีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำจัดไฟแนนซ์ถึงบ้าน มีบริการรับส่งถึงบ้าน ประทับใจมากครับ